อ๋อ เปลี่ยนเฟสเปลี่ยนเฟส <laughs> ทำอะไร เดี๋ยว เดี๋ยว
เก็บภาพสวยงามกล้าท้าทายกูใช่ไหมเอ้ยกูบอกให้ขุดกันไกลๆถ้าเมื่อกี้ทำค้างแล้วกูจะด่ามันให้กูก็เป็น
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้
ถ้าขุดเองมันจะเป็นอย่างนั้น
อันนี้แบบมีเฟสเหรอ
เออ
เออตายของตกไป
ตก
เออ
อ่ะ
10 เฟส
อ้าวกูได้อยู่
เขาบอกมี10เฟสนะ เฮ้ย
เออ
ต่อบล็อกก่อนไหมต่อบล็อกเพิ่มไหมมึงได้บล็อกมึงก็ต่อเพิ่มสิครับไอ้สัตว์
แน่ แน่ แน่
เอาแล้วทำไมเมื่อกี้มันถูกไม้ทีเดียวแตกเลย
ไม่แล้วทำไมมันเข้าแต่ตัวไอ้ตี
เอาเอ้ยอย่าตีกูของเยอะ
วางน้ำไว้ไหม
เดี๋ยวเพิ่งก็ได้เดี๋ยวเพิ่งก็ได้
อย่าเพิ่งวางเอออ๋อเปลี่ยนเฟสเปลี่ยนเฟสอ๋
เออ
ที่มันขึ้นอยู่บล็อกบนหัวคืออะไรวะ
อ
เป็นเหี้ยอะไรเข้าเลยตัวมึงฮะไม่ทำไมคอเดสขุดเราไม่ได้ทำไมคอเดสไมคอเดส ไอ้คอเดส
คอน
เป็นส้นตีนเลย
เอาวะได้วัวมาแววแล้วทำไมมันเข้าแต่ตัวไอ้ตีวะ รอบหนึ่งไหม
ยืนไว้ตียืนไว้ยืนไว้แทนดูตีเก็บภาพอันสวยงาม
ทำอะไร เดี๋ยว เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยว
เก็บภาพอันสวยงาม
เอิร์ธอยู่ไหนวะ
หมด นีลอาร์มสตรอง
คนอยู่ใกล้สุดมันไม่ได้วะเพื่อน
กูเรื่องมันมีกับไอ้พวก
เอ้ย กระโดดตก
มันบล็อกหญ้าเลย
กูคิดว่างั้นเหมือนกันแหละ
เอ้า
ไอ้ตีมันมีแม่เหล็กอยู่ในตัวเหรอวะ ฮะตอนนี้คือต้องการดินมากกว่าไม้ละ
อาแทนเราไป
ฮะเดี๋ยว
เสียงอะไร
อ๋อคือถ้ามีเสียง NPC คือมันกำลังจะเปลี่ยนเฟสแล้วเข้าสู่ยุคหินแล้วเพื่อนๆโตนเอดไอตี
เราขุ ดได้ยัง
<laughs> มีคำถามอยู่อย่างหนึ่งฮะ
ยังไงฮะ
ทำไมเราไม่ทำเตาเผาฮะ
เออนั่นสิ
ขุดเรื่อยๆก่อนไงลองก่อน
แล้วก็มีคำถามต่อฮะเราจะเผาอะไรวะ
เหล็กไงเหล็กที่เพิ่งได้มาไงเออ
เออเฮ้ยเนี่ยมีอาหารกินแล้วเนี่ย
เบิร์ดนี่ 4 อัน
My birch
ไม่
ไม่เบลอ
<laughs> เมื่อกี้เปิดกล่องแล้วก็กินอาหารไปด้วยเฮ้ย
สะบัดหน้าจอมาเปล่า
เนี่ยได้ละเนี่ยเปิดอยู่นั้น
มันมีหลายไบโอมอยู่นะที่มันเปลี่ยนเฟส
ขอกล้องขอหินหน่อยขอดามเอ้ยขอปีกแกงหน่อย
จะเอาอะไรกันแน่
ขอทุกอย่าง
หยิบเองสิวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ไม่เอาสิ มันตามมายันวันบล็อกเลยเหรอวะ เฮ้ยนั่นไงใครมันตามใคร จะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วมึงจะตีภาษากูแล้ว
เฮ้ยโอเคตัวนี้ไม่เป็นไร
ดูนะดูนะครับว่าไก่จะเกิดไหมแต่ว่าดียังไงลงมาแล้วยังไงลงมาแล้วยังไงลงมาแล้วลงมาแล้ว
กล้าท้าทายกูดีเหมยเอ้ยกูบอกให้ขุดกันไกลๆแต่เมื่อกี้ทามค้างแล้วกูจะด่ามันให้
เฮ้ยเฮ้ย ใครมีดินขอดินหน่อยโอ้โหไอ้ทามี4ไอ้ลี่มี1เยอะจัด
เก็บเข้ากล่องหมดแล้ว เดี๋ยวตัวไหนเกิน2ตัวกูจะฆ่ามันทิ้ง
เฮ้ยเปลี่ยน
อุ้ยเหี้ย
เยสเฮ้ยเปลี่ยนเฟสแล้ว
เฟสอีกแล้ว แล้วรอบนี้มอนมันจะเป็นตัวอะไรวะ
โนแมนเอ้าข้างล่างเป็นรู
แทนเอา smooth stone ไปทำอะไร
เฮ้ย
ตัวอะไรวะอ๋อไอตัวนี้ เฮ้ยได้ธนู เสียงขุดมันหนักแน่นจังวะ
อยากโดน creeper ระเบิด
พอเถอะทาม
เฮ้ยมันขโมยอะไรไปอ่ะ
ฮะ เอ้า
เอ้า อะไรวะ
อะไรของมันวะเสียงขุดมันหลอนมากเลย
มึงตายไปเหอะไอหมาโง่นี่
เดี๋ยวทางเดิน3มันไม่แคบไปใช่ไหมหรือทางเดิน5ดีวะ
สามไม่แคบหรอกแทนบล็อกเดียวก็ไม่แคบเกินเพื่อน
3หรือ5ดี
สาม
5เลยแล้วกันแล้วจะถามทำไมวะ
อุ้ยเชี่ยหมีกูขอโทษ
<laughs> วิ่งให้ไว เฮ้ยอีกแล้วเหรอมันมีแหย่ไก่ด้วยเว้ยแหย่ไก่วิ่งหนีปุ๊บแล้วก็โดดล่วงลงไป
เออ
คือกูก็ไม่ได้ตีมากัดกูทำไมคนตีมันอยู่เนี่ยไอ้เฮียเนี่ย
เฮ้ยคน
<laughs> ขำแบบเดิมอีกแล้ว
เฮ้ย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 ซอมบี้เฮ้ยไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งไม่ได้เฟี้ยวไม่ได้เท่
เฮ้ยทำไมมัน
ไอ้แทนตีกู
เอาเหรอ
มันเก่งอ่ะมันเก่งอ่ะไม่ได้เก่งหรอกมึงอ่ะโอ้เฉยๆอ่ะ basic อ่ะเย็นแมพยังสวยอะแทนดูดิ
กินต้นไม้กัน
ได้หมา ไอ้
ไอ้ทำ ร้องตลอด ร้องได้ทุกอย่าง
เลื่อนเหลือครึ่งหัวใจ เย็ดประตูอย่างเฟี้ยวอ่ะ เฮ้ยเปิดประตู
เอ้ยทำเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เปิดประตูก่อน
เย็ดเอ้ยเข้าได้เลย
เอ้ยเข้าไม่ได้โอ้เล่นอะไรวะเนี่ย
เอ้า หิมะเย็ด
เอิร์ธขอกระดูกเอิร์ธไม่ใช่กระดูก
ขอกระดูกเออ
ขอกระดูก
เฮ้ยหมาขอโทษไอ้นี่จะเลี้ยงตัวนี้
โอ้
ไม่
เสียงร้อง
อะไรเอาใช่ไหม
ไม้โอ๊ก
เบอร์
ไม้สตูปิด
เราทำอะไรเพิ่มได้บ้าง
ทำใจ
ต่อยาวอีก เดี๋ยวนะเฮ้ยมันจ้องหน้าวะมันขโมยกาเวลไปวะ อ่ะทำไมโหดร้ายอย่างงี้ ทุมดา
เอ้ยแทนได้ต้นอันนี้มา
ต้นอะไรวะ
เนี่ย
เดี๋ยวเปลี่ยนเฟดอีกแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ ทำ snowman กัน
เนี่ยเราได้น้ำ infinity แล้วเพื่อนๆดีอยากได้ทราย
เฮ้ยทะเลทรายมาแล้วแทน เกี่ยวกับทะเลนั่นเนี่ย
หมากูนี่ก็ทำเสียงเหมือนจะกัดไอ้ไทม์ตลอดเวลา
ทามขอทรายเฮ้ย
เฮ้ย diamond กูได้
<laughs> เอาทรายมาแลกเอาทรายมาแลกก่อนเอาทรายทั้งชุดมาแลกก่อน
เรื่องมากชิบหาย
เฮ้ยให้ตีมันไม่ใช่ตีกูได้สปอนมา
อะไรวะน่ะ
ตัวอะไรอยู่วะตายซะมึง
ไอ้แทนเอาถังน้ำมาตัก
เฮ้ยกูตีผิด
Tropical Fish
ไหนอย่าเพิ่ง
เออ
นี่เอามันมาเลี้ยงแล้วกัน
ได้หนังวัวมา
ดูดีเอิร์ธอย่าเพื่อน
ขอให้ชิเมนต์หน่อย
ขอถังน้ำหน่อย
ปลูกดาโอไหม
เฮ้ยเราได้กระจกแล้ว ปลูกดิ
ทำไมเราไม่ขุด
<laughs> เสียงไอ้ดาม
บล็อกหินดินทรายดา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 เฮ้ย Netherite
ขยายไปเรื่อยๆเฮ้ย อีกแล้วเหรอ
มึงตักปลาไปดิตักปลาเข้าบ่อ
เฮ้ย
มันมาอีกแล้ว
มานี่มานี่
แม่งมีสะท้อนด้วยสัตว์มึงออกเกาะท้อนเหรอแมวออฟเพนอ่ะ ปิดประตูทำไมไม่มีประตูทำไม
เดี๋ยวเข้าไม่ได้ไงเอิร์ธเอิร์ธออก
กูจะจึ๊กไปเก็บวัวเห็ดแล้วก็วิ่งกลับมา
ใช้เป็นบล็อกหินได้ไหมเนี่ย
เอ้ย
อุดที่มึงอุดดิทาม
ไม่มี
กูไม่มีดินอ่ะ
ไอ้เมาส์เอาเมาส์ดับ
เฮ้ยมันมาอีกแล้ว ไม่ได้เก่ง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  ทำไมตีเจ็บจังวะ
ไม่พวกเราตีกันเอง วัวนะอย่าเพิ่งคิดสั้นลงมาเดี๋ยวนี้เลยลงมาก่อน
ไอ้ทามด้วย
ไอ้มึงกล้วยอะไรมึงดีๆก็ดูกล้วย
เราต้องมันพูดถูกเรื่องเว้ยมันถึงจะหยิบได้โอ้ยไอ้ทามไอ้สัตว์
เอ้า
ปอกไม้ปอกเปลือกให้กูด้วยนะ
มึงไม่มีอะไรทำแล้วเหงาใช่ไหมเพื่อน
ไม่มีใครมีดินอีกปะ
มีแต่หัวใจ
โอเค เอาแล้วมันก็ล่วงไปเลย
แทนกูไปกินปลาปักเป้ามาลงรูนี่ยังไงวะ
ขอดินหน่อยเออฮะ
เลื่อนเหลือครึ่งหัวใจ
เฮ้ยดอกสปอนฟองน้ำให้เปียกให้หายเปียกทำยังไง
เผาการเผาช่วยคุณได้
กันเผาเด้อแล้วไม่เจอสัตว์เพิ่มเลยเหรอ
ก็เจอไงไอ้การเดียนนะ
นายนับด้วยเหรอเพื่อนอันนั้นนะ
มันเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันเฮ้ยกูมีไฮเดน
เฮ้ย เออทำไมขุดไม่ได้อะ
ข้าจะตาย
ขุดแล้วมันไม่แตกอะอ๋อหรือว่าต้อง pickaxe เพชรครับแป๊บ
ไปดีเลย
เนเธอร์
อะไร
dungeon
เลวีนะเป้า
ไหนดูซิมัน drop อะไรบ้างอ๋อมาแนวนี้เลยเว้ย
ไม่ใช่แค่ขุดสิเฮ้ย
ใช่เหรอเพื่อขุดแล้วไวขึ้นเหรอ
นิดนึง
คนนึงถือพี่เดี๋ยวถือ shovel ให้
ไอ้ถือขวานมึงก็ถือ pickaxe ไป
<laughs> ล่าสุดเลยเอิร์ธกลายเป็นดีเจไปแล้ว
ไอ้นกแก้ว เอาหัวแม่งฆ่าทิ้งดิ
Is a bird it is a bird
แอนมีซีดปะขอซีดหน่อย
ปิด
แบบ
ยังนะ ทำไมพอถือ shovel แล้วอะไรที่มันต้องใช้ shovel ขุดไม่โผล่เลยยังสนุกอยู่
ปล่อยเฉย
เอ๊ะได้นกแก้วแล้ว
เฮ้ยเฮียแมงวี
ดูมันเรียกว่าแมงวี
มีบ่อน้ำยัง infinity ยัง
มีแล้วอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านเฮ้ยลงมานี่สิเฮ้ยตายแล้วแกะนายไปกินหญ้าสักทีเถอะ
อ๋อใคร
ขนนายจะได้ขึ้นนายไม่ต้องเข้าบ้านไปข้างในไม่มีหญ้า
เอ๊ะมานี่ come on baby
แกะ มานี่เฮ้ยแกะพันธุ์ไหนเนี่ยไม่สนใจ
เดิน โอ้ย
เนี่ยหญ้าอยู่ข้างหน้านายเนี่ยกินกินสิเฮ้ยกินแล้วแกะมันก็กลับไปที่เดิมมันคิดถึงวัวเห็ดใช่ไหมเนี่ยเอ้าลี่มันสนใจข้าวแล้วอะ
มาขุด shovel มาถือ shovel
มาแล้วไอ้สิ่งที่มันต้องใช้ shovel ขุดก็ไม่โผล่
นอนหมีเดอร์
ตัวอะไร ไปเกะไก่เอาหมีออกไปดิ
หมีโอ้โหแค่นั้นแหละดี
ไอ้แทน
แทนโชเวล
เมื่อกี้มีดินเพื่อน
แป๊บหนึ่งสิ กดค้างไว้แล้วเดี๋ยวนะได้ piglin spawn egg
จะคราฟเลย
ครับเลยเหรอครับเลยเหรอ ขุดต้นไม้
ต้นไม้อะไรวะเกะกะขวางทางนี่หว่า
ไม่มี monster มาบุกเลยเหรอ
งอ ล่าสุดเขาแต่งตั้งตัวเองเป็นดีเจ
ไอแทนได้ไมโอมาด้วยโอ๊ก sapling
ไอ้แทนได้ไม้ jungle มาเต็มเลยวะ
ไม่เอา
ได้ oak sapling
อันนั้นไม่เอา มีถ่านไหมอ๋อมี
ลิลลี่ดูดิ แทน
แป๊บนึง อะไร คราฟเหรอเพื่อน
ไอ้ที่กูพูดถึงมันมาปุ๊บ
เอ้าอันนี้คืออะไรอ่ะ
monster บุก monster บุก เหมือนใน monster มีแต่รักและคิดถึง
เหมือนกูโดนปลาปัก
และติดพิษ อุดให้ด้วยนะจ๊ะ
แป๊บนะไอตัวแมงวีมันยังไม่ตายนะ
monster กากอยู่ข้างล่างอ่ะ
เออ
เอาเอิร์ธเอาลี่นี่วะ
ตายแล้ว เฮ้ย
เหลืออีกตัวเพื่อนมันเหลืออีกตัวหนึง
เอาเหรอ
ปล่อยมัน
เดี๋ยว
ให้มันได้มีชีวิตต่อไป
เพื่อ
อย่ามีเลยมีก็โลกโลก ไปสร้างฐานดีเจต่อ
โอ้ยมันตียากกว่าเอมแลบอีกโว้ย
ไม่เถียง
เอ็มแลบยังตีง่ายกว่าเลย
กูรู้สึกว่ากูขุดดีเลย
เฮ้ยเพชร
โอ้
เฮ้ยนี่ แน่จริงลงสู้กับกูดิไม่ได้เก่งหรอกอะ
ห้าวจริง
ตีกูไงถาม ไอ้ถาม เกือบลงรูแล้วมึงอะ
เอาแล้วไม่ใช้บล็อกเดิมอุดล่ะ
กูไม่รู้ว่ามันตกโลกไปแล้ว
ๆถามไม่พอใจ
ขยายไหมขยายเป็น
ได้นะขยายก็ได้